สองความลับนะในการอธิษฐานยังไงนะคะให้มันเกิดขึ้นจริงแบบไวๆ ที่ครูมาสอนหัวข้อนี้ในวันนี้เนี่ยนะเพราะว่าที่ที่ครูอยู่ตรงนี้นะคะที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเคยเป็นสิ่งที่ครูคิดไว้ว่าครูอยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ครูอยากจะอยู่ที่พักที่มันไม่ได้เหมือนเป็นคอนโดหรือว่าเป็นบ้านครูอยากจะอยู่ที่ที่มันเหมือนกับเป็นโรงแรมแล้วครูก็ได้ที่ที่นี่จริงๆแล้วมันก็ดู modern แล้วมันก็สวยมากโอเคข้อแรกนะคะความลับก็คือคุณต้องรู้ชัดเจนว่าคุณอยากจะได้อะไร คำว่ารู้ชัดเจนหมายความว่าอายกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเนี่ยอยากจะอาศัยอยากจะมีที่อยู่อาศัยนะคะคุณก็ต้องเห็นภาพชัดเจนคือรู้ว่าว่ามันจะต้องหน้าตาประมาณไหนของครูเนี่ยครูอยากได้ modern แล้วห้องที่สว่างสว่างแล้วก็ดูหรูนะคะแล้วก็มีมุมให้ครูทำงานหลายๆมุมนะคะแล้วก็ พื้นที่ที่กว้างมากพอที่ครูจะทำงานได้นะคะจัดสัมมนาที่บ้านได้โดยที่ครูไม่ต้องออกไปไหนเลยเอามีสไตล์เนี่ยคืออย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยที่คุณเห็นอยู่อ่ะคือมันตรงที่ครูนี่ต้องการทุกอย่างเลยนะคะดังนั้นเนี่ยความลับข้อที่หนึ่งก็คือคุณต้องรู้ชัดเจนคุณต้องเห็นภาพชัดเจนว่าคุณอยากจะได้ อะไร แล้วซึ่งข้อนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่อธิษฐานแล้วไม่ได้ผลเพราะว่า ก็ไม่รู้ไงว่าตัวเองอยากได้อะไรความชัดเจนไม่มีคำว่าชัดเจนเนี่ยมันไม่ได้แปลมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยลงรายละเอียดอะไรเงี้ยแล้วมันออกมาเป๊ะทุกอย่างมันจะออกมาแล้วมันจะคล้ายๆใกล้เคียงคร่าวๆนะคะคุณก็นึกแบบนึกคร่าวๆไว้อะว่าเฮ้ยประมาณนี้ประมาณนี้ที่ฉันชอบนะคะวันๆหน้าที่คุณเนี่ยนะ ก็แค่ คิดว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรอยากจะได้อะไรนะคะแล้วก็นั่งอธิษฐานมันเข้าใจเปล่านี่คือความลับข้อที่หนึ่งนะคะความลับข้อที่หนึ่งก็คือย้ำให้ฟังครั้งหนึ่งคุณต้องเห็นภาพชัดเจนว่าคุณอยากจะได้อะไรอยากจะเป็นอะไรนะคะอยากจะให้อะไรเกิดขึ้นมาในชีวิตคุณนะคะ นึกภาพนั้นน่ะคือทำให้มันขึ้นใจเลยอะถ้าอยากจะได้บ้านหน้าตาแบบนี้ นะคะอยากได้บ้านหน้าตาแบบนี้ก็นึกวันทั้งวงทั้งวันเนี่ยฝันเหมือนกับฝันกลางวันน่ะถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยโอ้โหอยากได้อย่างนี้คือคิดแล้วยิ่งมีความสุขคิดแล้วยิ่งมีความสุขเดี๋ยวมันจะมาเร็วมากอันที่สองนะคะความลับข้อที่สองความลับข้อที่สองก็คือคุณต้องเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆคุณต้องเชื่อว่าคุณสามารถที่จะมีมันได้สามารถที่จะทำมันได้จริงๆนะคะไม่ใช่ว่าอธิษฐานแล้วก็แบบในใจก็แบบเชื่อแหละไม่เชื่อแหละมันจะมาจริงมามาไม่จริงว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนะคะถ้าอันไหนที่คุณไม่เชื่อมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าอันไหนที่คุณเชื่อแบบหมดใจว่าอันเนี้ยฉันมีได้ฉันเป็นได้ฉันทำได้นะคะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริงๆแล้วยิ่งคุณเชื่อความเชื่อคุณแรงกล้า แบบเชื่อแบบสุดหัวใจอะเชื่อแบบหมดใจยิ่งคุณเชื่อเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งเกิดขึ้นเร็วมากเท่านั้นนะคะ